มาเห็นความเจริญของเมืองไทย แต่ว่าเรา โอ้ บ่อยากให้เลามานะพ่อแม่พี่น้อง้
โอ
ย้านเลาขี่รถบ่ได้แต่ว่า
เดี๋ยวก่อนน้องเดียมันมีอธิษฐานสองคนกับน้องจันลงมาข้างล่างเดี๋ยวเห็นถังขยะบ่เห็นบ่
อืม ขยะ โอ๊ย
เห็นบ่
ขยะบ่มี
แต่ลงมานี่แบบบ่มีเลย
บ่เห็น ถังขยะเห็นบ่
ถังขยะก็บ่เห็น
ถังขยะบ่มีแต่เป็นหยังคือสะอาดแท้
บ่มีเลย หั้นติจั่งว่า
ย้านคิดว่าเขาเจ้าแบบบ่ให้ถิ้มบ่
คือคนไทยอาจจะมีจิตสำนึกขยะเพิ่นจะเอาไว้ในกระเป๋าแล้วเอาไปทิ้มหม้อง
แบบ อ๋อ
โอ
ที่เก็บไว้
้
แม่นพ่อแม่พี่น้องขนาดน้องเดียยังมาอยู่ไทยกำลังมีจิตสำนึกมื้อนี้แหละนี่เด้บ่ถิ้มทั่วที
ถาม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 แหน่กล้าบ่ถิ่มขยะ
บ่บ่กล้าเนาะเพราะว่า
โอ๊ยบ่กล้าเดะย้าน เดี๋ยว
สะอาดแรงจนแบบบ่กล้าถิ้มเลย
อ้าย ถ้าอยู่ไทยนี่บ่กล้าเดะถ้าอยู่ลาวนี่ อื้อ ไปแล้วแต่เหิงแหมแต่อยู่ไทยนี่โอ๊ย บ่กล้าอีหลี
แม่นเนาะ
น้อง
มาบ่
ฮะ
หายใจออก
บ่แม่นหากินเขาติดเขาติดแอร์เขาติดแอร์
ที่ว่าเย็น เขาติดแอร์ เขาติดแอร์
ฮะ ใต้ดินบ่เนี่ย
เย็นบ่ใต้ดินเย็นบ่
เย็น เย็นเนาะ
นี่แหละ
คิดว่าเขาเจ้าติดแอร์
นี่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 แอร์นี่นี่
โอ้ โอ้
โอ้
แอร์หลายแท้
แอร์บ่เนี่ย
น้องจันคิดว่าแต่
ทีวีป๊าดพี่น้อง
เป็นจั่งใด
แฟนข้อยเด้อนี่
นะครับ
อุ๊ย
น้องจันคิดว่าความเย็นอยู่นี่แบบว่า
จอทีวีเด้นี่จอทีวีบ้านเพิ่น
ธรรมชาติมาแต่พื้นดิน
ทีวีมันก็ต้องดูนะเนาะ
นั่นแหละเพราะว่ารถคัน้บักหนักๆหนึ่งบ่ขี่ผ่านไปว่าบ่ดู
โอ FC เฮ็ดจั่งใดพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยเฮ็ดจั่งใด
อ่าเป็นหยังเป็นหยังจั่งบ่รู้รู้บ่
บ่ บ่รู้
เขาขุดลงมานี่
พ้อ
ความลึกสามสิบเมตร
โอ
ความลึกเขาขุดลงมานี่สามสิบเมตร
้ ป๊าดงามแท้โอ้
แม่นงามแท้
ห้องน้ำใต้ดิน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ห้องน้ำเป็นยังไง
โอ้ย บอกได้เลยเนาะ
เป็นจั่งใดห้องน้ำ
ห้องน้ำหรูหรา
โคตรสะอาดเลย
มีบ่หม้องเปิดน้ำ
มี
บ่ บ่มี มีแต่
บ่มีบ่
แบบเราเอามือใส่
มือใส่น้ำออก
แล้ว
โอ
เองเลย
ก็น้ำออกเอ้ง
แม่น <coughs> แต่ที่สำคัญเนาะกระจก กระจก
งามเนาะ
โคตรงาม
อยู่ในกระจกนี่โคตรว่าตัวเองรู้สึกว่าตัวเองงามเนาะ
แล้วก็ห้องน้ำ
อันนี้ขยะ
สะอาด
อู้ถังขยะ
มีแยกอยู่บ่เนี่ย แยกจั่งใด
เอาขยะ
แยกเด้
เนี่ยขยะทั่วไปพลาสติก
ขวด
โอ
ขวดย่าง้นี่ขวดแบบขวดน้ำแดงน้ำหยังเป็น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 ขวดอิหยังก็เพิ่นว่าอลูมิเนียม
น้องเดีย
แม่น
เพียงน้องเดีย
อันนี้ขยะทั่วไป อันนี้แบบเศษขยะ
เพียงน้องเดียได้มาเที่ยวประเทศไทยครั้งนี้รู้เลยเนาะรู้แล้วก็อายพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยแรงขนาดชั้นใต้ดิน คันอยู่บ้านน้องเดียนี่ถิ้มไปจั่งใดก็ถิ้มบ่มีไผเห็นดอก
ช่วงนี้ช่วงนี้คือเกิดไฟไหม้ดุแถวบ้านเราเสียบปึ๊บ
นี่เนาะ ระยะเราจะตัวสั่นเลยเนาะ
อีหยังตัวสั่นเนาะ
โตสั่น
เอาเสียบเบิ่งเขาบ่
รูปเขาบ่
มิด
อ๋อปิดเครื่อง
มิด
โอ้
อ๋อ
อยู่
โอ้
ป้า
ปิดเครื่อง
แบตเบิดอยู่ปิด
โอ
เป็นยังไงน้องจัน
เครื่องอ้ยู่
โอ้
เหลือเสียแรงเนาะบ่อนนี้ยังมานั่งแบบว่าเราจะต้องมานั่งเล่นแล้วเราก็สากโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์ สมมุติว่าไฟเราเบิดนี่เนาะ
อันนี้คือผลพลอยได้เรามาเที่ยวเมืองไทย ประเทศไทยจะบ่ได้ว่าให้คนไทยแต่ผู้เดียวเดะเพิ่นจะ
แม่น
โอ
ให้ทุกเชื้อชาติเวลามานี่
้ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าย
ชาติฟรีหึ
เสียเงินบ่จาก
บ่ได้เสีย
บ่บ่ได้เสีย
บ่ได้เสียอีก
หยังคือบ่ลงบ่ได้เลื่อน
โอ้ยตกใจแล้วก็ย้านที่ว่าตกลงตัวนั้นหั้นบังคับใจเอาซื่อๆได้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าน้องเดียเคยมาประเทศไทยเทื่อหนึ่งแล้วไปกับคนรู้จักตอนเฮ็ดงานเขาพาไปเที่ยวเนาะบัดนี้เขาสิดึงแขนน้องเดียหั้นลงไปเลยเกือบตกลงหั้นอู้ใจเดียวตอนนี้ยังบ่ทันเซาย้านจักเทื่อ
น้องเดีย
เว้าบ่แรงวะ
ตอนนี้เราลงมาชั้นใต้ดินแล้วเด้
โอ้ฮอดแล้วบ่นี่
มีสิ่งหนึ่งที่อยากแนะนำคือเสียงน้องเดียอย่าเสียงดังเด้อ
โอ้ โดยๆอ้าย
รักษามารยาทในชุมชนพร้อม
บ่ให้เว้าเสียงดัง ได้ยินอยู่บ่โอ
เย็น้
หายใจออกบ่น้อง
มาบ่
ฮะ
หายใจออก
บ่แม่นหายเขาติดเขาติดแอร์เขาติดแอร์
ที่ว่าเย็น เขาติดแอร์ เขาติดแอร์
ฮะ ใต้ดินบ่เนี่ย
เย็นบ่ใต้ดินเย็นบ่
เห็น เย็นเนาะ
นี่แหละ
คิดว่าเขาเจ้าติดแอร์
นี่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 แอร์นี่นี่
โอ
โอ้้ แอร์หลายแท้
แม่นบ่เนี่ย
น้องจันคิดว่าแต่
ทีวีป๊าดพี่น้อง
เป็นจั่งใด
แฟนข้อยเด้อนี่
น้องจันคิดว่าความเย็นอยู่นี่แบบว่า
อุ๊ย
จอทีวีเด้นี่จอทีวีบ้านเพิ่น
ธรรมชาติมาแต่พื้นดิน
ทีวีน้องจัน
เพิ่นติดแอร์ใต้ดิน
มา
ไปต่อเองเด้อคลิปเด้อ
ฮะ
ถ่ายถ่ายถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อต
โดยๆ
จะเป็นชานชาลา
เอาผมรู้ของ
ไปจั่งใด
จะมีนี่ร้านค้า
แต่
โอ้ คือมีสัตว์ลงไปอีกว่ะ
นะ
มีมีจักสาย
มันจะเป็นร้านค้าเป็นมอ
สัตว์ ฮะ
ใช่ปะ
มีใต้ดินบ่นี่อ้าย
มีห้องน้ำพร้อมดิ
ใต้ดินบ่นี่
จะลองมันจะลองหรือจะลอง
นี่
ใช่บ่
ใต้ดินหอมบ่
ตายพ่อพี่น้องอย่าว่าใต้ดินเด้อหอมหอมหอมกลิ่นกาแฟออกมาใส่ดังคุยๆอยู่โอ้ย
นี่แหละคือเมืองใต้ดิน
เสีย พ่อแม่พี่น้อง
เย็นบ่น้องจาน
เสียหลายแต่เว้าแรงบ่หลายเนาะ
เห็นแล้วเนาะแต่ว่า
เสียหลายแต่เว้าแรงบ่ได้คันเว้าแรง
เย็นบ่
แบบบ่แม่นอยู่ใต้ดินนี่เนาะ
ได้จั่งซี้ จั่งซี้โลดแต่ว่า
แบบคืออยู่ในห้างชั้นเทิงพู้น
อุ้ย เหลือใจอยู่
เขายังว่าเมืองใต้ดิน
อ๋อ
ตายเบิ่งดู
พัฒนาแรง
ร้านค้ามีเบิดทุกคนเสียหลายแต่น้องเดียเว้าแรงบ่ได้คันเว้าแรงได้โอ้สิเอ้ยลูกมุดพื้นดินเด้อเด้อแม่เด้อเบิ่งคลิปลูกสาวคนนี้เด้อได้มามุดพื้นดินแล้ว
มุดลงพื้นดินแล้ว
แม่นแม่นมาช่วยลูกแหน่เด้อคันลูกเอิ้นหา ตอนนี้รู้สึกว่าหอมแรงเนาะ
รู้สึกว่าอยู่ใต้ดินบ่
บ่บ่รู้สึกความมิดเลย
เย็นเลยเนาะ
เย็นหอมแท้ประเทศไทยหอมแท้แบบนี้แหละตน้องเดียจึงอยากมา
สิพาไปห้องน้ำอยู่ใต้ดิน
โอ้ห้องน้ำใต้ดินก็มี
น้องจันห้องน้ำของเรื่องน้ำ
อ๋อนี่นี่น้องแจ๊น้องแจ๊มาเบิ่ง
โอ้โฮเบิ่งหา
งามบ่
บูงามแรงรูปตาการ์ตูน
อิหยังนี่
งามเนาะทุกคน
โอ้ยเมืองใต้ดินงามบ่
เอเดียเขาอยากคีบตุ๊กตา
เนี่ย เนี่ยตุ
ดินมีมีตู้กดเงิน
แต่ว่าเราเอาเหรียญใส่บ่
ป๊าด
เห็นบ่
อู้น้องเดียอยากได้ตัวนี้
น้องจัน
ใต้ดินเด้เนี่ย
ใต้ดินยังมีของคีบตุ๊กตาแบบถ้าว่าอยู่บ้านเรานี่มีแต่อยู่เซอยู่แฟนซิปมอลล์เนาะ
แม่นแม่น
อยู่แฟนซิป
แม่นเนาะตายงามอะดีไปๆบ่ต้องกดดอก
เดี๋ยวต้องเข้าไปพิสูจน์ห้องน้ำก่อน
แม่นเขา
เดี๋ยวเข้าไปพิสูจน์ห้องน้ำแล้วอ้ายจะถามเดี๋ยวเข้าไปก่อนไปไปห้องน้ำก่อน
พิสูจน์ห้องน้ำก็บ่ทันอยากเชื่อปานใดว่ามีห้องน้ำอีกนี่
ไป นี่ไงไปห้องน้ำ
ไปเลยเนาะ
นี่ห้องน้ำนี่ไปนี่
นี่บ่
นี่
โอ้
โอ้
โอ้งามแท้โอ้
แม่นงามแท้
ห้องน้ำใต้ดิน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ห้องน้ำเป็นยังไง
โอ้ยบอกได้เลยเนาะ
เป็นจั่งใดห้องน้ำ
ห้องน้ำดูหรา
โคตรสะอาดเลย
มีบ่หม้องเปิดน้ำ
มี
บ่บ่มีมีแต่
บ่มีบ่
แบบเราเอามือใส่
มือใส่น้ำออกเอง
ใน
โอ
เลย
ก็นับออกเอ้ง
แม่น <coughs> แต่ที่สำคัญเนาะกระจก กระจก
งามเนาะอยู่ในกระจกนี่โคตรว่าตัวเองรู้สึกว่าตัวเองงามเนาะ
โคตรงาม แล้วก็ห้องน้ำสะอาดเนาะน้องเดียบ่คิดบ่ฝันเนาะน้องจันว่าชั้นใต้ดินนี่
แม่น
หอมบ่
จะจะมีห้องน้ำหอมหอมหอม
จันลบทางไปเด้ออืมลบทางเป็นยัง
ตายเชื่อ
ห้องน้ำหอม ห้องน้ำอยู่ไสบอกบอก FC เพิ่นแหน่
ห้องน้ำอยู่ไสน้องจัน
อยู่ชั้นอยู่เมืองใต้ดิน
เมืองใต้ดิน เชื่อบ่ว่าเมืองใต้ดินมี
เชื่อแล้วบัดนี้เนาะเชื่อ
เชื่อแหล้วเนาะ
มันรู้มาบ่บัดนี้
แล้ว บ่รู้หั้นติ
หายใจออกบ่
เป็นเป็นหยังวะคือบ่รู้หรือว่ามันมีเหล็ก
หายใจออกบ่
หายใจออก
สบายบ่
สบาย
โล่งบ่
โล่
เป็นตานอนบ่
น้อง
เป็นตานอนอยู่เนาะ
น้องจันปกติมันก็ต้องรู้นะเนาะโอ
นั่นแหละเพราะว่ารถคัน้บักหนักๆหนึ่งบ่ขี่ผ่านไปว่าบ่ดู
FC เฮ็ดจั่งใดพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยเฮ็ดจั่งใด
อ่าเป็นหยังเป็นหยังจั่งบ่รู้รู้บ่
บ่บ่รู้
เขาขุดลงมานี่ความลึกสามสิบเมตร
อ๋อ โอ
ความลึกเขาขุดลงมานี่สามสิบเมตร
้ ป๊าด
สามสิบเมตรแล้วบ่มีอิหยังกายเลยบ่
สุดยอดเลย
ขุดลงมาเจาะลงมาแล้วก็มาสร้างเมืองใต้ดินอยู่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 พื้นดินนี่สามสิบเมตร
อืมแต่ก็แปลกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ที่ว่าบ่รู้
แปลกเนาะน้องจันขุดลงมาเลิกปานนี้บ่มีน้ำออกบ่เลยบ่เนาะจั่งว่าสร้างหลาย
มีน้ำมีน้ำซึมบ่
โอ้
บ่มีน้ำซึม
น้ำซึม
บ่เห็นมีน้ำซึมออกมาเลยหั้นน่ะ
นั่นแหละบ่มีน้ำซึม
เขาอ่าคล้ายๆแบบว่าวิศวกรเขาเขาวางแบบไว้แล้ว เขาวิเคราะห์แล้ว
โอ
แบ้บเขาทันสมัยอะเทคโนโลยีเทค
มาฝั่งนี้น้องจันเห็นพื้นบ่
เห็น
เป็นจั่งใด
สะอาดบ่
โอ
สะอาดเนาะโคตรสะอาดเลย
้ น้องจันเห็นฝุ่นบ่
บ่
ขยะมีบ่
ข้อยก็บ่ทันเห็นบ่มีตาย
บ่
นี
คน่ไทยรักษาความสะอาดนี่โคตรดีเลยอืม
แม่นเนาะ
มีหม้องชาร์จโทรศัพท์พร้อม
สุดยอด มีอีก
มาเบิ่ง
ป๊าดเบิ่งเบิ่งขนาดใต้ดินเบิ่งเบิ่งหั้นโอ้ย เสียหลายแต่ว่าบ่อยาก
ชาร์จโทรศัพท์
เสียหลายแต่พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยบ่ให้เว้าเสียงดังเนาะ
บ่ให้มาบอกเสียงให้บ่ให้มาบอกเสียงดัง
บ่
เป็นมารยาทนี่นี่คือจะมีการแยกข้ยะ
โอ้โอ โอ้มีแยกอยู่บ่เนี่ย
ถังขยะ
แยกจั่งใด
เอาขยะ
แยกเด้
เนี่ยขยะทั่วไปพลาสติก
ขวด
โอ
ขวดย่าง้นี่ขวดแบบขวดน้ำแดงน้ำหยังเป็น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 พลาเป็นขวดอิหยังก็เพิ่นว่าอลูมิเนียม
น้องเดีย
แม่น
เพียงน้องเดีย
อันนี้ขยะทั่วไป อันนี้แบบเศษขยะ
เพียงน้องเดียได้มาเที่ยวประเทศไทยครั้งนี้รู้เลยเนาะรู้แล้วก็อายพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยแรงขนาดชั้นใต้ดินคันอยู่บ้านน้องเดียนี่อื้อถิ้มไปจั่งใดก็ถิ้มบ่มีไผเห็นดอก
ช่วงนี้ช่วงนี้คือเกิดไฟไหม้ดุแถวบ้านเรา
นั่นแหละ
โอ้ย
เพิ่นเอาหยังดับไฟ
รถดับเพลิง
มีบ่
มี มีแต่ว่าแบบว่า
มี แต่บ่หลาย
ในเมืองหนึ่งจะมีรถคันเดียว
อ๋อ
เฮ้ย
มีคันเดียวในเมืองหนึ่ง
แม่นซั้น
สมมุติว่าถ้า
แม่น
สมมุติว่าไฟไหม้เล้าข้าวน้องจันนี่น้องจันสิเฮ็ดจั่งใด
มาบ่ทัน รถมาบ่ทันถิ้มเลย
ถิ้มเลยถิ้ม
เมืองไทยนี่นี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่
แม่นหยังนี่
ถังดับเพลิงเพิ่นเด้
โอ้
เพิ่นเตรียมไว้แล้ว
มีหนทางดับเพลิงอยู่ในใต้ดินโอ้
นี่ น้องเดียรู้ว่าอิหยังเป็นอันนี้เป็นก้อน
แม่นหยัง
เป็นจั่งใดน้องจันเป็นจั่งใด
สายน้ำ
สายน้ำบ่เนี่ย
แม่น
งงเนาะ
อันนี้คือถังดับเพลิงสองถังนี่
มีปะไว้ให้เลย
โอ้
ป๊า
ยอมใจแล้ว
ถ้าว่า
เวลาเกิดเหตุเกิดเหตุฉุกเฉินก็สามารถมาหยิบไปดับ
ถ้าว่าไฟไหม้เนาะเราก็รับได้เลย
ยอมยอมใจพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยแล้ว
เบิ่งไว้เป็นแนวทางเด้อ
โอ้ยบ่กล้าเว้าบ่กล้าติงแล้วบัดนี้เชื่อสุดใจแล้วเชื่ออีหลีอะหลอ
เชื่อแล้วบ่ อา
แต่กี้หั้นโอ้ยบ่เชื่อดอกคันอยู่บ้านน้องเดียกินขยะถิ้มจู้โยนไปแล้ว
นะ นี่ มาเบิ่งหม้องชาร์จแบตนี่
ใช่มีอีกบ่เนี่ยโอ้ย
นี่
คันสิเว้าว่าบ่เชื่อก็คือสิบ่กล้าเว้าแหละ
อาการ
อยู่บ่อนใดหม้องชาร์จแบต
นี่เห็นบ่
เนี่ย
ป๊าด
ใช่
แบบ
นี่บ่
โอ้เรามานั่งเล่นเกมอยู่ในนี่
เล่นเกม
ก็เลย แม่น
ป๊าด
นี่มีหม้องชาร์จแบตพร้อม
แล้วก็เย็นเวลาเราเอา iPhone มาเล่นเกมนี่โทรศัพท์คือสิบ่ร้อน
เบิ่ง
จะมานั่งนี่
บ่ฮอด
นั่งน้องจัน
ระยะ
เอา
ระยะ
ต้องประหยัดขอ
ระยะ
พอหม้องนี้เด้อบัดนี้
ชาร์จเลยนะจ๊ะ อ่า
นี่
คือสั่นอยู่
มีแนวชาร์จแบตบ่
โอ
มีมีของสากโทรศัพท์บ่
้ ฮะ
มีของสากโทรศัพท์บ่
โอ้จักเสย
เอ้าเข้าใจ
คือฟังลาวหลายคือฟัง
เข้าใจซื่อ
เราก็ชาร์จแบตอยู่เนาะ
ลาวหลาย คือฟังลาวหลาย
นี่หูชาร์จนี่
โอ้เบิ่งเบิ่งหั้นเบิ่งเบิ่งหั้น
เห็นบ่
ลองสากเบิ่งเบิ่งเข้าอยู่บ่
ลองเบิ่งแล้วสิว่าตั๋วมีบ่
ลองเบิ่งโอ้ยน้องเดียนี่ก็
น้องจันลองเบิ่งว่าสิมีบ่
บ่อยากกล้าปากแรงแล้วตอนนี้เนาะ
เสียบปุ๊บ
นี่เนาะ ระยะเราจะตัวสั่นเลยเนาะ
อิหยังตัวสั่นเนาะ
โตสั่น
เอาเสียบเบิ่งเข้าบ่
รูปเขาบ่
มิด
อ๋อปิดเครื่อง
มิดจั่ง
โอ้
อ๋อ
อยู่
โอ้
เข้าอยู่
ปิด
ป้า
แบตเบิดอยู่ปิด
เครื่อง โอ
เป็นจั่งใดน้อง้จัน
เครื่องอยู่
โอ้ย
เหลือเสียแรงเนาะบ่อนนี้ยังมานั่งแบบว่าเราจะต้องมานั่งเล่นแล้วเราก็สากโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์ สมมุติว่าไฟเราเบิดนี่เนาะ
อันนี้คือผลพลอยได้เรามาเที่ยวเมืองไทย ประเทศไทยจะบ่ได้ว่าให้คนไทยแต่ผู้เดียวเดะ เพิ่นจะ
แม่น
โอ
ให้ทุกเชื้อชาติเวลามานี่
้ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าย
ชาติฟรีหึ
เสียเงินบ่จาก
บ่ได้
บ่บ่ได้
บ่
เสีย
เสีย
ได้เสียอีก
บ่
ป๊าดโอ้ย
เพิ่นอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยว
จะมากับไผ
ซั้นมามักประเทศไทยแท้เดะ
จะมากับไผ
มากับแม่
ฟังลาวได้เสยเนาะ
เอา
คนจังหวัดใดถามเพิ่นว่า
ภาษาไทยกับภาษาลาวจะใกล้เคียงกัน
คนจังหวัดอะไรคะ คนกรุงเทพ
คนกรุงเทพ
โอ
กรุงเทพ
้สุดยอดเลย
ฟังลาวได้เนาะทุกคน
เบิ่งสิลองถามความในใจของคนไทยรังเกียจคนลาวบ่
อู้
โอ
ผู้แรงถามแรง
้ ย้านย้านย้านว่าเพิ่นย้านว่าเพิ่นบ่อยากเพิ่นชังคนลาวบ่อยากให้มานั่งนำหั้นนะต้องขออนุญาตนำเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นใจดีแรงเพิ่นบ่ชังคนลาวเลยเนาะอู้ย
โอเค ไปวันนี้เราทดลองสารละไป
ไป ไล่
ไปกวนเพิ่น
ไล่อะดี
สวีได้
ขอบคุณค่ะ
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 โอ้
โอ้นิดหน่อย
เป็นบ่ขอบคุณค่ะ
นี่เสื้อระบอบที่นี่เสื้อระบอบ
เป็น เชื่อแล้วเนาะ
โอ้ย
โอ
นี่ทางลงใต้ดิน
้
ลงไปอีก
อิหยังนี่
โอ้มีทางลงไปอีก
ใต้ดินอีก
อู้
ไปเขาย่างฝั่งนี้ไปทะลุฝั่งไหนบ้าง
มีอีกบ่นี่
ย่างฝั่งนี้ไปทะลุฝั่งไหน
ย่างผ่านไป
ย่างฝั่งนี้ไปสอดฝั่งพุทธ
ย่างลงนี่บ่
เดี๋ยวพี่นา
ไป
บ่บ่
บ่เมื่อยบ่
มือบ่เมื่อยบ่เมื่อยบ่เมื่อยดอกมื้อนี้นี่มีความสุขหลาย
คือวันนี้อยากให้น้องเดียได้เห็นถึงความสะอาดนี่คน
พู้น
โอ้
ไทยก็จะมีระเบียบเนี่ย
ป้ายโฆษณา
แม่นอ้าย
โทรทัศน์มีโทรทัศน์
อ้ายเบิ่งโทรทัศน์เบิ่ง
เห็นทุกมองมีทุกมอง
แม่นเห็นทุกหม้องเนาะขนาด
ตายตายๆๆ
ใต้ดินก็มี
ทางลงยางยังมี
โอ้ย
อยู่ใต้ดินก็มีอยู่เทิงก็มี
สิมาเป็นแบบนี้เด้
แม่นเนาะ
ความใหญ่
อยู่ใต้ดินก็มีอยู่เทิงก็มีเนาะทุกคน
อลังการเนาะโอ้ยสุดยอดไปเลย
นี่
นี่คือสั่นรถไฟใต้ดิน
โอ
โอ้
้
นักท่องเที่ยวสิมาหลายแท
ทาอันนี้เนาะโอ้พี่
้ ตาย
ป้ายโฆษณา
นั่งรถไฟ
ไปฝั่งนี้ฝั่งเดียว
ฮะ
มองนั่งรถไฟมองมานั่งรถไฟ
มาฝั่งนี้
ไปทางนี้เนาะ
ก็มีตู้รับเครื่องอีกเด้อยู่พุ่นอยู่
โอ้อันนี้อีกตู้รับเพิ่มเพิ่มอยู่นี่ก็มีโอ้ยน้องจันเว้าแรงบ่ได้น้องจันเหลือใจแรง
มีอีกอู้ ชั้นที่เท่าไรแล้วเนี่ย
ที่สี่พุ่นแล้ว
โอ
โอ้
ชั้นที่สี่
้สันที่สี่
ข้างล่างมีอีกเลย
มีอีก
ป๊า
ตายโอ้ย แม่เอ๊ยบัดหน้าจั่งมานำดุเด้อ
พาแม่มาเด้อ
แม่อยากมาแรงเนาะอยากมาเห็นความเจริญของเมืองไทย แต่ว่าเลาโอ้บ่อยากให้เลามานะพ่อพี่น้อง้ย้านเลาขี่รถบ่ได้แต่ว่า
โอ
เดี๋ยวก่อนน้องเดียมานี่อธิษฐานสองคนกับน้องจันลงมาข้างล่างเดี๋ยวเห็นถังขยะบ่เห็นบ่
อืม ขยะ โอ๊ย
เห็นบ่
ขยะบ่มี
แต่ลงมานี่แบบบ่มีเลย
บ่เห็น ถังขยะเห็นบ่
ทางขยะก็บ่เห็น
ถังขยะบ่มีแต่เป็นหยังคือสะอาดแท้
บ่มีเลย หั้นติจั่งว่า
จันคิดว่าเขาเจ้าแบบบ่ให้ถิ้มบ่
คือคนไทยอาจจะมีจิตสำนึกขยะเพิ่นจะเอาไว้ในกระเป๋าเลยเอาไปถิ้มหม้อง
แบบ อ๋อ
โอ
ที่เก็บไว้
้
แม่นพ่อแม่พี่น้องขนาดน้องเดียยังมาอยู่ไทยกำลังมีจิตสำนึกมื้อนี้แหละนี่เด้บ่ถิ้มทั่วที
ถาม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 แหน่กล้าว่าถิ่มขยะ
บ่บ่กล้าเนาะเพราะว่า
โอ๊ยบ่กล้าเดะย้า เดี๋ยว
สะอาดแรงจนแบบบ่กล้าถิ้มเลย
อ้าย ถ้าอยู่ไทยนี่บ่กล้าเดะถ้าอยู่ลาวนี่อื้อไปแล้วแต่เหิงแหละแต่อยู่ไทยนี่โอ๊ยอือบ่กล้าอีหลี
แม่นเนาะ
นี่คือเสื้อเลยเนาะ
เชื่อ
แม่นเชื่อ
อ่ะ
แล้ว
แล้ว
ฝากฝากล่าให้อายเนี่ยทิ้งท้ายให้อายแล้วก็ล่าให้อายเนี่ยว่าเสื้อแล้วเห็นแล้ว
ปิดคลิปแหน่
อาตอนนี้น้องเดียกับน้องจันเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เชื่อแล้ว
น้องเดียน้องจันกับน้องเดีย
เออแม่นบ่เออแม่น แบบ
แม่นเด้อ
มันตื่นเต้นแรงคันคันอยู่ลาวนี่ โอ้ ฮ้องขึ้นมาแรงนะแต่ว่าโอ้
มันน้องย้านน้องจันนี่เต้นเนาะแต่ว่าอ้ายบอกว่าเก็บ
เก็บเก็บความสงบไว้ซื่อๆ
ความสงบเนาะ
แบบความรู้สึก
รักษาความสงบเนาะ
น้องจันความรู้สึกเจ้าตอนนี้เป็นจั่งใดข้าขอยพาเจะมาจะเว้าเบิ่ง
ก็ ความรู้สึกก็คือดีใจเนาะที่ว่าเราได้มาเห็นแบบนี้เนาะความในใจเราคือว่าแบบเราเมื่อยในการเรียนเรามาเห็นแบบนี้ก็คือเปิดหูเปิดตาแบบเฮ็ดให้ใจเราสบายขึ้นเมื่อเรียนเราก็สิมาตั้งใจเรียนได้เนาะที่ว่าเราเป็นแบบนี้
อืม อ่า สำหรับน้องเดียเนาะโอ้ยเชื่อสุดใจเลยอะอ้ายเอ้ยเชื่ออดีอหลอเปิดหูเปิดตาได้แล้วบัดนี้ ตื่นเต้นแรงแล้วมาเห็นแบบนี้โอ้ยอยากพาแม่มานำเนาะคลิปนี้น้องเดียก็อยากฝากถึงแม่เลาหั้นอยากมานำน้องเดียแรงแต่ว่าน้องเดียบ่ให้เลามาเนาะ
อืม
บัดหน้าเด้อแม่เด้อลูกสิพามาเบิ่งเมืองใต้ดินให้เห็นกับตาเด้อแล้วก็คลิปนี้น้องเดียก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เนาะทั้งช่องอ้ายโบ้แล้วก็ช่องน้องเดียสาวลาวเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยเป็นกำลังใจให้น้องเดียแหน่เด้อ
แม่นเนาะ แม่นเนาะ สอนน้องเรียนสาวลาว แม่นเนาะเป็นกำลังใจให้พวกน้องทั้งสองแหน่เด้อน้องจันเพื่อขึ้นมาถ่ายคลิปพู้นเนาะ
แม่น ถ้า ถ้าเกิดว่าอยากให้พวกเราไปถ่ายคลิปอิหยังก็แนะนำได้เด้อพ้อกันคลิปหน้าพ่อพี่น้อง
แม่นเนาะถ้าว่าพวกเราไปได้พวกเราก็สิไปเนาะ
กราบสวัสด
กราบสวัสดีบ๊าย
ี
บ๊าย
บาย
โอ้น้องน้องจ้านใส่
บาย
iPhone ได้นี่
ไป
ไปไสต่อ
คนร้ายวะ
โอ้โหโอ้ขึ้นมาเด้อ
ร้ายบ่น้องจันร้ายบ่น้องเดียคน
หลายแรง
สงสัยว่าเพิ่นหายใจออกจั่งใด
หั้นติจะมาเบิ่งน้องจันลองหายใจ
หายใจออกบ่
เออโอ้
อ๋อ
แบบแบบคือเราอยู่เทิงอากาศธรรมดาเลยตายสุดยอดเลย
ไปมื้อนี้เราจะเดินทางต่อไปที่ไอคอนสยาม
โอ
โอ้
มื้อ้นี้เราก็สิไปหา
สิไปหาน้องพีชเนาะน้อง
น้องพีชเออไปหาเอื้อยพีชเนาะไอคอนสยาม
ไปล่องเรือ
สิไปหาน้องสาวเราอีกคนหนึ่งเนาะ
ไอคอนสยามเราขี่รถไฟใต้ดินไปบ่
ก็ก็ FC ก็ถามอยู่
ขี่รถไฟอะไร BTS
โอ้
ขี่รถไฟใต้ดินบ่เนี่ย
BTS
BTS โอ้
BTS แต่ขากลับมาจะมาขี่ใต้ดินก็ได้
อ๋อโอเค
ถ้าไปนั่งเรือ
ๆนี่ โอ้ คนหลายอีหลี
หลายบ่
หลาย เพราะว่าบ่มีความอึดอัดเลย มีแต่ความม่วนซื่นไฟไฟยังหลายอยู่
เบิ่งจอนี่
โอ้พู้นน่ะมีทุกหม้องทุกมุมอีหลีเนาะจอนี่ แบบโอ๊ยถ่ายเอาคนก่อน
มีทุกบ่อนอะดี
ป๊าดพ่อแม่พี่น้องเขา
ของแท้ไทยแลนด์น้องจัน
โอ
เจ้าแบบมาดิ้นมาเที่ยว
้
เขาเจ้าบ่ให้ถ่ายคนบ่นี่ เขาเจ้าแบบมาท่องเที่ยวแบบคือกันกับเราเลยเนาะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าท่องเที่ยวพัฒนาก้าวไกลได้จริงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งติหะโอ้ยน้องเดียซะมาเมื่อยกับคันไดแท้เดะพ่อแม่พี่น้องโอ้เบิ่งติแบบ
โดยบ๊ายบายเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
ระเบียบวินัยของเขาเจ้าก็ ระเบียบวินัยของเขาเจ้าก็อู้ยสุดยอดต่อแถวกันขึ้นเดะพ่อแม่พี่น้อง。